ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาชุดโปรโมชั่นครับสงกรานต์สำหรับชุดนี้ครับชุดนี้ครับได้ครบทุกอย่างจริงๆครับไม่ว่าเป็นครับขุมพลังเบสสิบแปด นิ้วสองใบครับแนวเบสตึ๊บๆแนะนำเลยสิบแปด นิ้วมาแน่นอนครับเสียงกลางครับนี่ครับเป็น เอ บี สิบสอง ตัวใหญ่เหมือนกันครับตัวนี้ออกงาน outdoor ได้สบายครับเปิดเพลงข้างถนนนั่งกินเหล้าได้สบายครับแต่ชุดนี้ได้ใหญ่ทั้งหมดครับไม่ว่าเป็นครับนี่ครับ power ครับได้ power ไปด้วยครับผม สามหมื่นหนึ่งพัน ครับผมส่งฟรีถึงหน้าบ้าน Power เอ บี หกร้อย ซี อาร์ หนึ่งแท่นครับเป็น power ที่มี cross ในตัวครับผมง่ายครับชุดนี้ต่อใช้งานสบายครับผมก็ต่อใช้งานแค่จาก mix ไปหา power ธรรมดาครับในชุดยังมีไมค์มาด้วยสองตัวสำหรับชุดนี้ครับผมไมค์ตัวนี้อยู่ใน mix เลยนะครับสำหรับตัวนี้ครับใน mix มีฟังก์ชันอะไรบ้างครับหนึ่งครับฟังก์ชันบลูทูธครับสามารถเปิดเพลงไร้สายได้พร้อมครับผมพร้อมด้วยฟังก์ชันเช็คนี่ครับมีระบบ Echo ในตัวสำหรับ mix ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากกับชุด สามหมื่นหนึ่งพัน ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับและใครครับว่า สิบแปด นิ้วใหญ่เกินครับอยากเปลี่ยนเป็น สิบห้า นิ้วชุดแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน ตัวละบาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนกันสำหรับชุดนี้ครับผมครับป่ะทีนี้เรามาทดสอบฟังเสียงครับผม
รอยเปื้อนที่ใจครับผลงานกลับตอนแรกครับ มอบความสุขให้พี่น้องในกลุ่มปิดเด้อ วันจังเดือนเดินผ่านไป สามร้อยกว่าวันกลายเป็นหนึ่งปี ปีแล้วปีเล่า อดีตเก่ามันย้ำเตือนทุกที ย้ำเพียง เห็นเพียงรอย ย้ำบ่อยๆเหมือนจำถูกตี ความชั่วของเขาเริ่มหมด ใจกำหนดมองว่าแต่เขาดี เขาจากไป เกือบสองปีไม่หมดสักทีรอยเปื้อนที่กาย สาวแดนไก่แดนไก่แดนไก่แดนสาวแดนเดียวไปใส่ไปพอเขาแม้ว่าเขาก็ยังบ่ทันดีสาวมีแน่ไอ้มันยังห่างไปว่ามีใดถามหัวใจอ่านบ่ถึงบ่นั้นเพราะนั้นมันมีดีเป็นบ่หาคำตอบบ่บ่ทันได้หาไป อยากควักใจออกวางไว้ตรงหน้าเอาโยนใส่ตะกร้าล้างน้ำมาถามวันหาดูใจที่ช้ำเลือดช้ำน้องแล้วเป็นแผล
ครับก็ผ่านไปการทดสอบเสียงครับผมชุดนี้ครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการอุปกรณ์น้อยครับหรือ mix ใช้งานไม่มากครับเพราะว่าชุดนี้ครับเป็น mix ช่องเดียวนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการใช้งานอะไรครับแค่เปิดเพลงร้องคาราโอเกะแนะนำเลยชุดนี้จบแน่นอนครับกับชุด สามหมื่นหนึ่งพัน บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านพร้อมด้วยครับเบสแน่นครับ สิบแปด นิ้วเทอร์โบสองใบครับผมกลาง เอ บี สิบสอง สองใบพร้อมด้วย power เอ บี หกร้อย ซี อาร์ ไปด้วยหนึ่งแท่นครับชุดนี้ สามหมื่นหนึ่งพัน ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับรับของที่หน้าบ้านได้เลยราคานี้ครับผมคุณครับผม